สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่หุบป่าตาดอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับ หุบป่าโบราณนะครับที่ยุบโตละกะซ่อนโตอยู่ภายในหลุมยุบของภูเขาหินปูนอายุหลายร้อยล้านปีนะครับและต่อมาถูกค้นพบโดยอาจารย์พระครูสันติธรรมโกศลหรือหลวงพ่อทองหยดเมื่อปี 2522 นะครับ และต่อมา 2527 เพิ่นก็ได้มีการเจาะผนังถ้ำนะครับเพื่อเปิดโลกของป่าโบราณแห่งนั้นสู่สายตาคนชาวโลกนะครับซึ่งอุดมสมบูรณ์ไปโดยป่าตาดและป่าไม้หายากและสัตว์หายากหลายๆอย่างโดยเฉพาะกิ้งกือมังกรสีชมพูสัตว์หายากที่พบแห่งเดียวในประเทศไทยเท่านั้นคือในหุบป่าตาดแห่งนี้ครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมย่างทะลุผนังถ้ำเข้าไปสู่โลกโบราณยุคจูราสสิกปาร์คหรือยุคไดโนเสาร์นั่นเองครับท่านผู้ชมตามผมมาครับผม
โอ้เฉพาะคนไหนไม่ฉายเอาฉาย
ทำไมไม่ฉายฉายไม่ออกอ่ะหนู
ค่ะเราก็จะเดินผ่านถ้ำมืดตรงนี้ประมาณ 60 เมตรนะคะ บริเวณใจกลางถ้ำจะมีค้างคาวอาศัยอยู่ค่ะ คาดว่าไฟน่าจะหมด เอาแต่ค้างคาว
มีค้างคาวด้วยเหรอลูก
ใช่ค่ะค้างคาวที่นี่จะมีอยู่2ชนิดนะคะก็คือค้างคาวหน้ายักษ์สามหลืบกับค้างคาวลูกหนูถ้ำค่ะเขาจะกินผักแล้วก็ผลไม้เป็นอาหารนะคะ
ไม่มีคนจับไปกินเหรอครับ
ไม่ค่ะ
ที่นี่เขากินค้างคาวไหม
ไม่กินค่ะ
โอ้ย
หนูเข้าวันละกี่รอบเนี่ยหนูเข้ามาเนี่ยพานักท่องเที่ยวเข้า
ก็หลายรอบนะคะถ้ามากสุดก็แค่9รอบเองค่ะ
วันหนึ่ง
โอ้
ถ้าเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะเนาะ
เยอะค่ะ
จ้าพายไปได้ค่ะแสดงไม่มือ ไฟกับว่างามค่ะแสงไม่พอจะไม่สวยค่ะ ต้องเอากล้องระยะจังสีงามจ้า
ผมถ่ายอยู่ครับผม
เออต้องเป็นกล้องระยะค่ะพี่แดงถ้าเจ้าอยาก
ไปเดินนำหน้าถ้าอยากอยู่ในกล้องผมเนี่ยเดินนำหน้าไป
ค่ะส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นใจกลางถ้ำที่ค้างคาวอาศัยอยู่นะคะ
โอ้ยไงเต็มอยู่ เต็มอยู่ข้างล่าง
มีประมาณ100
ครับ
ถึง 200 ตัวนะคะ
ระยะล่างก่อนเอาลงมา อุ้ยหลายอยู่เลยนะผู้ดังไม่ยากนะ
พี่แดงอยากเขากล้องต้องมาทางไหนกล้องนะอยากสิโล
ที่ เต็ม
กล้องผมเห็นหมดนะครับ
เดี๋ยว
พอเขาทำงานอะไรค่ะตอนนี้ พอเราไม่สวยเราไม่ถ่าย ถ่ายยังไงก็ได้ขอให้เราสวยเราค่อยถ่าย
ค่ะส่วนตรงปลายวงตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าหลวงพ่อทองหยดท่านได้เจาะนะคะ ท่านได้เจาะตรงบริเวณนี้ในปี 2527 ใช้เวลาในการขุดเจาะ1ปีเศษและใช้ระเบิด3ลูกในการขุดเจาะค่ะ อันนี้จะเป็นร่องรอยที่ขีดนะคะ
แม่นอยู่นี่ร่องรอยแล้วขุดเจาะออกมาว่า โอ้ยเรามาเห็นเนาะ แต่ว่าอันนี้
นี่ไงเจอแล้วนี่
นั่นเป็นต้นตาลเจ้า
ตอนนี้เราทะลุเข้ามาอยู่ในยุคจุลศิษย์ปาร์คแล้วนะคะ
จุลศิษย์นี่พี่แดง
อืม
สวย
โอ้ยฝุ่นเข้าไปถ่ายรูป
คุณไปถ่ายอยู่ลุมๆผมก็นั่นน่ะนี่บอลนั่น
นี่หมองให้ถ่ายรูปนะ ระวังนะ ขอขึ้นไปถ่ายรูปตรงนี้หน่อยนะเนี่ย เออ
ตรงนี้จะเป็นจุดพักจุดชมวิวแล้วก็จุดถ่ายรูปนะคะ
ได้พักไหมคะ
โอ้ยคนมาเห็ดไว้งามแต่ละ โอ้ยนั่นแม่ต้นตาลแม่
เอาเดียวเดี๋ยวสิถ่ายให้เดียวเดียว นี่เอาทางนี้
เออไปเดี๋ยวถ่ายก่อน
อุ้ยสวยสวยสวย หนึ่งสองสาม สวยสวยสวย โอ้ยเฮียเปียกแล้วนะคะเป็นคนเฮียหลัง
ค่ะหุบหรือหลุมยุบค่ะ
หุบเหวนั่นล่ะ คนละได้พาหุบ
แล้วก็จะมีต้นตาลก็คือต้นที่คล้ายใบมะพร้าวนะคะต้นนั้นจะเป็นต้นตาลมีประมาณ10,000กว่าต้นค่ะ
อ๋อ แสดงว่าตรงนี้มันอยู่ใจกลางหุบเขา ปกติจะไม่มีคนเจอ หลวงพ่อก็เลยมาเจอก็เลยเจาะเข้ามาหาที่นี่ อ๋อ
มันออกลูก
มาให้ลูกถ่ายให้
ผลของเขาสามารถ
เหมือนถ้ำน้ำรูผีที่แม่ฮ่องสอน
ถ่ายหมูให้ลูก
วันเดือนปี โอเค
อยากได้ทางนี้ด้วยนะลูกนั่งเก้าอี้นะคนแก่เอามาดิ เอามานั่งมานั่งมานั่งซึบๆนี่เร็วๆลูกสิถ่ายให้นี่ได้
จริงๆถ้าเมื่อกี้คือได้นะคะแบบถ่ายหันไปเมื่อกี้เนี่ย
พื้น พื้น
เดี๋ยวไปถ่ายใหม่
พื้นที่เท่าไหร่ลูกเนี่ย ข้างในนี่ข้างในหลุมยุบเนี่ย
2 ห้อง7 ไร่เศษค่ะ
อ๋อมีสองห้องแล้วครับนี่ห้องที่หนึ่งแล้วครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ถ้าลงไปสุดนี้ก็จะถึงบริเวณห้อง
เราจะลงไปใช่ไหม
มาใช่ใช่
ใช่ใช่ อันนี้เลย
เดี๋ยวเราจะเดินแค่นิดเดียวก็คือ2ห้องอยู่แค่ตรงบริเวณนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ไม่สามารถเดินได้แล้วก็ทะลุไม่ได้ด้วย ตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณนี้หนูจะพาลงไปบริเวณห้องที่1ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงภูเขาตรงนี้จะเป็นถ้ำหินงอกหินย้อยที่ละครมาถ่ายทำก็คือ2จุดนี้ค่ะ เป็นไฮไลท์นะคะ แล้วก็พอข้ามถ้ำหินงอกหินย้อยไปนิดนึงมันก็จะมีเป็นห้องที่2ตรงนี้ เดินเป็นห้องเล็กๆ แล้วก็วนกลับมาที่เดิม
ตอนนี้เราอยู่นี่เหรอลูก
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปนี่
อันนี้ก็อีกหลุมหนึ่ง
ไม่ค่ะ อันนี้มันคือบริเวณด้านนอกที่เราจอดรถกัน
จะมีหนึ่ง ตัวนี้ไปไม่ได้
ไหนลูก
ไม่ได้ค่ะ อันนี้ห้อง1ห้อง2
ไหนลูกพ่อถ่ายนี่หน่อยถ่ายอธิบายครับไม่พ่อถ่ายได้อยู่ได้อยู่ได้แล้ว หุบป่าแห่งนี้นะครับ เพิ่นสันนิษฐานว่าแต่เดิมเนี่ยมันเป็นโพรงถ้ำนะครับ เมื่อหลายร้อยล้านปีนะครับ แล้วมันเกิดยุบตัวฟุบลงมานะครับ อยู่ตรงกลางภูเขาหินปูนนะครับ เนื้อที่ประมาณ 7 ไร่นะครับ และต่อมาจั่งมาถูกค้นพบเอาเมื่อปี 2522 นี่เองครับท่านผู้ชมครับ เป็นหุบป่าที่อุดมสมบูรณ์ด้วยพืชหายากดึกดำบรรพ์และก็สัตว์หายากดึกดำบรรพ์นะครับ แต่พืชที่หลายที่สุดที่อยู่ในนี้ก็คือต้นตาด และเอิ้นว่าหุบป่าตาดครับผม
คิดแล้วยังว่าอยู่นี่
คือกันเนาะ โอ้ เหมือนไอ้นั่น รู้แล้ว คล้ายๆ ลูกหมาก ไม่ลูกหมาก ลูกอีหยังก็คือที่ว่า 60 70 ปีเป็นแล้วมันตายไหม
ลูกลาน อุ้ย ซิมได้บ่สุเจ้า เอามาซิมจักหน่วยกันนะ
ของทับลานน่ะ แต่ว่าพี่แดงเขาต้องไปแช่เอาเปลือกเขา
บ่ ซิมเบิ่งจักหน่วยเพิ่นสิบ่ให้อยู่บ่
มันจะยาก
อย่าไปจับด้วยลูก อย่าจับด้วยมือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะคันเขาไม่
อ๋อ คือบักตาว คือบักตาว ถ้าว่าจั่งซั่น
คือบักทับลาน
คือบักตาว บักเต้าลัง บ่ คือบักตาวครับ
ละพรผู้เวทกลุ่มบักใหญ่
อันนี้คือกับบักตาวทุกประการเลยนี่ พี่แดงเคยเห็นบักตาวบ่
เคย ต้นบักตาวก็อยู่บ้านเฮานี่
เออ
ตาดหรือตาวอันเดียวกันอายะ
ครับ
บ่ บ่
นี่ไง
อาจจะสร้างแต่ว่าต้นตาว
มันคนละพันธุ์กับตาวบ้านเฮาซื่อๆ เพิ่นเขียนบรรยายไว้ครับว่าตาดหรือตาวพะนะครับ เป็นพืชในวงศ์ปาล์มว่าซั่น แต่ว่ามันเหรอบ่คือต้นตาวภาคอีสานบ้านเฮานะครับ ต้นตาวของภาคอีสานหรือภาคเหนือบ้านเฮามันคือต้นหมากนี่ครับ แต่หน่วยมันน่ะคือกันอยู่ครับ หน่วยคือหน่วยหมากตาวอยู่ ต้นมันหั้นบ่คือ ต้นมันคือไปทางต้นจากซะหลายกว่าครับท่านผู้ชมครับ
เปียกเบิดแล้วค่ะ ตอนนี้สิบ่เปลี่ยนเสื้อได้ยังไงพี่
อันนี้เป็นป่าไม้หรืออุทยานลูก เป็นของป่าไม้เนาะ ตอนนี้เฮาเข้ามาที่ใจกลางของหลุมยุบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนใหญ่มันก็สิเป็นป่าตาดจั่งที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละครับ เป็นป่าตาดแล้วก็มีต้นไม้อื่นๆก็อุดมสมบูรณ์ครับ เต็มไปด้วยป่าตาดเป็นหลักนะครับ อันนี้เป็นต้นอิหยังคือใหญ่คักแท้นี่ครับ อันนี้เป็นต้นภูพรนะครับ ต้นภูพรว่าซั่น บ้านเฮาบ่เคยเห็นเคยมีครับ อันนี้ล้อมรอบมันสิเป็นหน้าผาภูเขาหินปูนสูงชันเลยนะครับ บ่มีทางเข้าทางออก ปีนบ่ได้ครับ ต้องเข้าออกทางเดียว คือทางที่เพิ่นเจาะผนังถ้ำเข้ามา ที่เฮาย่างเข้ามาหว่างหั้นล่ะครับท่านผู้ชมครับ เขามาถ่ายหนังเรื่องอะไรนะลูก
นาคีค่ะ
อ๋อ
พี่แต้วณฐพลกับพี่เคนภูมิภูมิ แล้วก็ผู้พิศวาสขวัญฟ้าหน้าดำ แล้วก็ล่าสุดเป็นเรื่องลออจันทร์ทางช่อง 3 ค่ะ
บรรยากาศมันก็สิคือป่าโบราณนะครับ คือยุคไดโนเสาร์ที่เฮาเคยเบิ่งกันในหนังครับ ท่านผู้ชมเบิ่งติล่ะครับ ต้นไม้ที่หลายที่สุดนี่สิเห็นเป็นต้นตาดนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยครับ คือต้นจาก คือต้นปาล์มนะครับ มันเป็นพืชตระกูลปาล์มครับ เขาเอิ้นว่าต้นตาดครับ และเอิ้นว่าหุบที่เกิดจากหลุมยุบหุบผาตรงนี้ หุบเขาตรงนี้ว่าหุบป่าตาดครับท่านผู้ชม ตอนนี้เฮาก็ย่างทั่วหลุมที่ 1 แล้วครับ เฮาเข้ามาสุดของหลุมที่ 1 แล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิลอดอุโมงค์ตรงนี้อะครับ ลอดถ้ำที่เฮาอยู่ทางหน้าเฮานี่ไปอีกฟากหนึ่งเป็นหลุมที่ 2 ครับท่านผู้ชมครับ เขาสิว่าเราผีบ้าพู้นแหล้ว อยู่บ่อยู่มาเจาะหิน
แสงสวย แสงสวย แสงได้ โอ้ เดี๋ยวนะค่ะ มันฮ้อนไหม
ธรรมชาติแม่มางามเด้อ หนึ่ง สอง ธรรมชาติสร้างไหม
เปียกหมด มาสิเป็นโฟกัสตอนนี้
ตรงนี้สวย ผ้าแดงมา
โอ้ย งามดีๆ นะ สีชมพูเดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม
นี่สวยค่ะ ต้นตาดมันหน่วยโลดมากๆ มันปลูกทั่วสารทิศเนาะ
บ่อยู่นี่
ต้องรอให้ฝนมันตกหนักๆ ชุกๆ ก่อนค่ะ
โอ้ย
เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์พี่พร
สัตว์ดึกดำบรรพ์
เห็นเขาเจ้ารีวิวอยู่ในแอนอยู่ใน
เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ยังเหลืออยู่ที่นี่ที่เดียวเหรอลูก
ที่ในประเทศไทยที่เดียวค่ะ แต่ตามเขาหินปูนก็มีนะคะ แล้วก็เจอที่นี่ที่แรก
ปกติเยอะไหมคะ เห็นให้เยอะ
ก็เยอะอยู่พอสมควรค่ะ
ตัวใหญ่ๆ ก็สิ
ด้านนี้นะคะ ที่เห็นเป็นเถาตะปุ่มตะป่ำก็จะเป็นม้ากระทืบโลงค่ะ สามารถนำไปดองเหล้าดองยาได้นะคะ
ขอหน่อย ขอหน่อย
ภาษาชาวบ้านนะคะ เขาจะเรียกว่าม้ากระทืบเมีย แต่ว่าส่วนใหญ่เมียจะกระทืบม้า
หลายคัก
เอาแล้วห่วงไหมคะ คนเข้ามาเอาได้ไหมนี่
ไม่ได้ค่ะ ในนี้ห้ามนำอะไรออกไปสักอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นใบไม้หรือดินก็ห้ามเอาออก
เราจะไม่ทิ้งอะไรไว้นอกจากรอยเท้า เราจะไม่เอาอะไรไปนอกจากภาพถ่ายตัว
ค้นพบโดยดร.ศาสตราจารย์สมศักดิ์ บรรหาร จุฬาลงกรณ์ในปี 2550 นะคะ ซึ่งเราจะเห็นเขาได้ช่วงสิงหาถึงพฤศจิกายนของทุกๆ ปี ก็คือช่วงหน้าฝนเท่านั้น แนะนำว่าให้มาช่วงกันยาตุลาดีกว่า เพราะช่วงนั้น
ตะขาบ
ดอกเยอะ
เยอะ
ใช่
มันจะยั้วเยี้ยเลยเหรอ
ไม่ยั้วเยี้ยค่ะ จะอยู่ตามซอกหินซอกต่างๆ
เหมือนตะขาบเลย
คล้ายๆ ตะขาบหรือว่า
คือจะไม่มาใช่ไหมนี่
ตัวเขาจะเล็กๆ เล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะคะ
คือจังตะขาบ
ประมาณ 5 ถึง 7 เซน แต่เห็นตัวเล็กแบบนี้ก็มีสารไซยาไนด์อ่อนๆ นะคะ อยู่รอบลำตัว ทำให้เราแสบผิวหนังก็คันได้
ที่จริงมันร่มรื่นนะครับ เป็นตาเย็นยะเยือกพุ้นครับ แต่พันตรงกันข้ามครับ หรือว่ามันหน้าผาสูงชันล้อมรอบเป็นหลุมยุบกะบ่ฮู้จักครับ หรืออากาศเมืองอุทัยเป็นแบบนี้กะบ่ฮู้จัก มันอบอ้าวขนาดเลยครับท่านผู้ชมครับ
รีแพร์นะคะ เป็น
อ๋อ อันนี้เหรอคะ โอ้
ใช่ค่ะ เป็นหญ้าชะลอความแก่ ช่วยให้ทุกอย่างเต่งตึงยกเว้นหู
ปลวก
ภาษาชาวบ้านอีกชื่อเขาก็จะเรียก
เห็ดปลวกนะคะเนี่ย
อีหลีบ่
เปิดดูหน่อย เปิดดูหน่อย
นี่ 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 เห็ดปลวกค่ะ นี่ เห็ดปลวก
สิหลายเนาะ ยามเห็ดนะ
โอ้
เพิ่นหันบ่ให้เก็บเด้อ
อ่ะ เห็ดปลวก
ไม่เก็บหรอก ไม่เก็บหรอก
เก็บบ่ได้ละดอกเดียวหนึ่ง
บ่แม่น ยามหลายๆ เห็นไหม
ด้านขวาเป็นอะไรนะ คืออะไร อ๋อ
เยี่ยมมาก
อ๋อ ถ้ำรันตู ถ้ำรันตู เราก็นึกว่าถ้ำอะไร
ทางไหน ทางซ้าย
โอ้ย ทางนี้ก็สิสวย
ทางขวาแล้วว่านี่ล่ะ ว่านี่ล่ะ พี่เฮาสิไปพี่
สวยอยู่ในรูปนะคะ
อบรมมาดีเว้ย
สอง สาม อีกรูปนะคะ
หนูเนี่ยอบรมมาดี คุณยายอะหน้าเท่ากระด้งนั่น
ให้พี่ด้วย
ถ้ำรันตู
อันนี้คือเอามาวางใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นปั๊มมาจากห้วยขาแข้งค่ะ มาจากรอยเท้าสัตว์จริงๆ เลยค่ะ
เอาเหรอ โอ้ย เจ้าอย่า หมีกับอัน
ก็จะมีเลียงผา
เออ นั่น นั่น พี่แดงเป็นงามเป็นหยังก็มี
นั่นแม่
สองกีบจะเป็นเลียงผา
เอามาจากห้วย
ชมที่ห้วยขาแข้งได้นะคะ
ว่าจะไปอยู่ลูก บ่ายๆ นี่แหละ
คือถ้าตรงนี้เนี่ยจะมีทาง
เพิ่นเอาแผ่นปูนนี่ไปวางไว้ห้วยขาแข้งให้สัตว์ป่าต่างๆ มันมาเหยียบก่อนครับ แล้วเพิ่นจึงเอามาวางประดับครับท่านผู้ชมครับ เบิ่งครับ ออกจากนี่ก็สิไปห้วยขาแข้ง แหล่งมรดกโลกของไทยอยู่ครับ เพิ่นอยู่อุทัยธานีนี่แหละครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆ ไปจั่งสิเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับ
เอาเหรอ ตรงนี้เรามาแล้วไหมคะ
โอ้ เขาพาอยู่ว่างหันอยู่
เอาสั่น โอ้ เมื่อกี้เรานั่งตรงนั้น จำได้แล้ว นี่เมื่อกี้เขานั่ง
เขานั่งอยู่ดีๆ ว่างหัน
มาเร็วๆ ลูกสิถ่ายรูปหมู่
อีสานบ้านเฮาเดือนสิงหาคมนี่ฝนกำลังตกอย่างชุกเลยครับ จั่งอยู่สกลนครนี่ตกมาเกือบ 2 อาทิตย์แล้วบ่มีมื้อหยุดเลยครับ บ่เห็นเดือนเห็นตะวัน แต่ที่อุทัยธานีนี่กลับบ่มีฝนแม้แต่หยดเดียวครับ เพิ่นบอกว่าตกเทื่อเดียวแต่เดือนมิถุนายน แล้วก็บ่ตกอีกเลย จนตอนนี้เดือนสิงหาก็ยังบ่ตกอยู่ครับผม แปลกขนาดครับ อากาศคนละร่องมรสุมกันจั่งใดบุนี่ครับผม ถ้าแม่นฝนตกนี่ คือสิฉ่ำเย็นร่มรื่นขนาดกว่านี้อีกครับผมท่านผู้ชมครับ
ไม่ งูมันไม่ตรงแบบนี้ไง งูมันต้องยึกยัก
เราไปอุโมงค์ที่สองหรือยัง
ห้องที่สองตะวันออก พาไปดูที่ประทับสมเด็จพระเทพด้านบนตรงนี้ก่อนค่ะ ตรงหินก้อนนี้จะเป็นหินที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพเสด็จมาประทับนะคะ ท่านได้มาประทับเมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2543 และท่านก็ได้จินตนาการไว้ว่าหินบริเวณด้านหน้าตรงนี้เหมือนช้างร้อยเชือกค่ะ ก็คือช้างจำนวนร้อยตัวเรียงซ้อนต่อกันอยู่
คือช้างอีหลีเด้อ
ส่วนก้อนหินที่เป็นแนวนอนทางด้านนู้นเป็นปลาพะยูนค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าแล้วก็ตรงนี้จะเป็นลำตัว
สิสังเกตเห็นว่าตามก้อนหินหรือตามต้นไม้ข้างทางเดินนะครับ สิมีฝุ่นจับเต็มเขรอะเลยครับ มันอาจสิเป็นเพราะว่ามันบ่มีฝนตก มันแห้งแล้งนะครับ ถ้าแม่นฝนตกนี่เชื่อว่าต้นไม้มันสิฉ่ำเย็น แล้วก็ก้อนหินแถวนี้นี่ น่าสิตะไคร่น้ำจับ แล้วก็พื้นดินแถวนี้คงสิฉ่ำเย็นยะเยือกเลยครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเฮามาหน้าที่ฝนมันตกฉ่ำๆนี่ บรรยากาศบ่น่าสิเป็นอบอ้าวแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นั่งได้อยู่เนาะ
นี่ขนาดเฮามาในตอนที่มันแห้งแล้งนะครับ หุบป่าตาดก็ยังคงมีเสน่ห์และก็สวยงามนะครับ น่ามาเยี่ยมชมมากเลยครับท่านผู้ชม ถ้ามาในหน้าที่ฝนมันตกชุกหรือมันฉ่ำนี่ เชื่อว่ามันสิสวยงามอลังการกว่านี้อีกครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้มาเบิ่งป่าดึกดำบรรพ์โลกล้านปีแห่งนี้นะครับ อันซีนมากๆเลยนะครับ และก็ที่สำคัญรอบๆ หุบป่าตาดนี่เต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวที่มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ได้มีโอกาสมาพบมาพ้อนะครับ สิ่งมหัศจรรย์ที่สวยงามแปลกหูแปลกตา ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางมัคคุเทศก์น้อยของหุบป่าตาดที่มาให้ความรู้นะครับ แล้วก็เหนืออื่นใดนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมาแต่ต้นนะครับ ถ้าถืกอกถืกใจก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กัน สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตล่ำลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ